สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับวันนี้นะครับรถเข้าใหม่นะครับรถตู้สุดพรีเมียมนะครับจาก คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ พบกับ Vellfire นะครับ 2.5 ZG ปี 2018 นะครับนะคันนี้บอกเลยเป็นรถ มือเดียวนะครับ ออกศูนย์ Toyota Thailand นะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูนะครับว่ารถคันนี้นะครับเป็นยังไง ออปชันมีอะไรบ้าง น่าสนใจขนาดไหนนะครับ ถ้าถามผมนะครับ Vellfire กับ Alphard นะ ผมชอบ Vellfire มากกว่านะครับ เพราะว่า Vellfire นี่ดูแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ดูเหมือนแบบวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะครับ ถ้า Vellfire ก็จะบอกว่าดูมีอายุหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ แต่ถ้าคนอื่นคิดไงก็แล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มดูกันนะครับ คันนี้นะครับเป็น Vellfire ครับ 2.5 ZG ครับ ปี 18 นะ 17.18 อ่ะโอเคนะครับ แล้วก็บอกว่าคันนี้เนี่ย สิ่งที่เราเห็นนะครับด้านหน้านะครับนะ กระจังหน้าแบบนี้นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมออกรมดำนิดนึงนะครับนะคันนี้เป็นรุ่นเขาเรียกอะไรนะ AGH 30 นะครับนะเป็นรุ่น 30 นะ Alphard Vellfire ก็จะมีเขาเรียกอะไร 20 30 แล้วตัวใหม่ล่าสุดเรียกว่า 40
10 20 30 40 10 20 30 40 10 20 30 40 10
นะครับตัวนี้เป็นตัว 30โอเค เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันด้านหน้านะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับนะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อม running daytime นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีลูกแก้วอีกลูกหนึ่งนะครับ อันนี้สมมุติว่าเวลาเราเลี้ยวนะครับ ในมุมอับหรืออะไรนะครับ ไอ้นี่มันจะสว่างขึ้นมาเลยฟึบขึ้นมา
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
อันนี้ก็ดีมากนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ พร้อมลิ้นหน้านะครับนี่นะชุดแต่งแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้นะครับ มาดูด้านข้างนะครับ นี่มีไฟเลี้ยวที่หูกระจกนะครับ อันนี้ยางใหม่นะครับนะนี่ผมซื้อเปลี่ยนเองนะครับนะนี่ให้ดูยางปี 23นี่ปี 23 นะนี่เพิ่งซื้อมาให้นะยางปี 23 นี่ผมเปลี่ยนเองนะใบเสร็จยังอยู่นะครับ ด้านข้าง อันนี้จะเป็นบอกว่า มือจับนะครับ เปิดประตูด้วย keyless นะครับ ประตูไฟฟ้าหมดนะ นี่เวลาเปิดประตูด้านข้าง นะครับ ไฟฟ้าหมดนี่ให้ดู เดิมๆนะครับนะคันนี้นะติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ เสานี้นะ นี่น็อตประตูไม่มีถอดนะครับนะนี่น็อตประตูไม่มีถอดนะ ให้ดูเลย เดิมๆหมดเลยนะครับคันนี้นะ เดี๋ยวปิดก่อน นะครับ ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังจะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับทั้งหมดนะครับ มีสเกิร์ตหลังให้เซ็นเซอร์หลังให้สปอยเลอร์นะครับ นี่คิ้วโครเมียมแบบนี้มีไฟมีกล้องมองหลังให้นะครับ พร้อมนี่ Vellfire นะครับ รอบคันนี้บอกเลยว่า มีผมนะครับเก็บสีให้นะครับอยู่ประมาณชิ้นหรือ2ชิ้นอันนี้คือเราทำเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตรวจสภาพโดยบริษัท GOO Inspection นะครับนี่ก็ได้5ดาวนะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างนะครับนะสีตัวถังเครื่องยนต์นะครับ5ดาวนะครับมีใบ cer ให้เรียบร้อยนะครับนี่ ดูห้องเครื่องกัน นี่ให้ดูนะครับนี่ฝากระโปรงนะครับ นะนี่น็อตฝากระโปรงนี่ไม่เคยแกะนะครับไม่เคยขยับนี่ยังไม่ได้ล้างหัวน็อตเลยก็ดำๆหน่อยนะครับนี่น็อตแก้ม นะครับ นะ ให้ดูนี่ฝาโตโยต้านะครับนะน็อตเนิร์ดนะครับนี่น็อตแก้ม คันหน้านะไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ นี่สวยมากนะครับฝาเฝอเดิมหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับฝาหน้าดูไปแล้ว เดี๋ยวมาดูฝาท้ายกันหน่อยนะครับ ฝาท้ายเป็นไงนี่อันนี้ถ้าเกิดว่าเราเปิดจากรีโมทนี่สามารถใช้ไฟฟ้าได้นะครับฝาท้าย แต่ถ้าบอกว่าเราเปิดจากที่ฝาท้ายเลยนะครับจะเป็นแมนนวลนะครับนะสำหรับคันนี้นะ นี่ให้ดู นะครับน็อตฝาท้ายนะครับนี่นะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ LR นะครับ นะ อันนี้ให้ดูเรียบร้อยนะครับฝาหน้าฝาท้ายนะครับ ประตูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน นี่แล้วก่อนจะถึงภายในนะครับอีกอันหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตนะครับนี่ผมให้ดูแผ่นเพจ นะครับนะโตโยต้านะครับเอาผ่านหรือเวลไฟนะครับแผ่นเพจจะมี2แบบนะครับคือ มีแค่แผ่นเพจเฉยๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะไม่มีตาโตโยต้าไม่มีมอก.นะครับอันนั้นนะครับเป็นรถนำเข้านะครับหรือที่เราเรียกว่ารถเกรนะครับแต่ถ้าเป็นคันนี้นะครับนำเข้าโดย Toyota Motor Thailand นะครับจะมีตามอก.มีสติกเกอร์โตโยต้าแบบนี้นะครับนะอันนี้ถามว่าดีไง 1เวลาคุณเข้าศูนย์นะครับคุณก็จะได้ส่วนลดนู่นนี่นั่นนะครับค่าอะไหล่ 15% นะครับนี่ผมก็เพิ่งไปเช็คมาให้นะคันนี้ก็เพิ่งเข้าศูนย์ไปก็ได้รับส่วนลดนะครับแล้วเวลาเราเช็คประวัติเช็คอะไรนะครับมันเช็คง่ายกว่านะครับถ้าเป็นรถเกรก็อาจจะเช็คลำบากนิดนึงนะครับว่ารถเลขไมล์อะไรเท่าไหร่ยังไงนะครับอันนี้คือข้อดีของ นะครับรถที่นำเข้าโดย Toyota Thailand นะอันนี้ก็ฝากไว้อีกอันหนึ่งนี่ให้ดูข้างนี้ด้วยนะครับนี่ เสาข้างนี้นะครับนี่ติ๊กเกอร์แบบนี้ก็ยังอยู่นะครับนะติ๊กเกอร์ อยู่ครบนะนี่ฝาประตูนะครับไม่เคยไขไม่เคยถอดนะติ๊กเกอร์นะอยู่ครบ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูภายในกันนะครับคันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะหรือที่เรียกว่าเบาะมิกกี้เมาส์แล้วนะครับอย่างผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยนะครับปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นพนักพิงนะครับที่รองน่องนะครับแล้วที่สำคัญอันนี้มีนวดด้วยนะนี่คือปุ่มนวดไฟฟ้านะครับนะนี่นะครับปุ่มนวดนะครับ อันนี้ก็จะมีแค่บอกว่าที่เป็น manual ก็คือเวลาเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับก็คือเลื่อนเดินหน้าถอยหลังก็จะมีอันนี้นะครับที่เป็น manual นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากัน นะครับคันนี้ คู่มือนะครับอยู่ครบหมดนะครับนะ นี่นะครับในการใช้รถนะครับคู่มือวิทยุนะครับเครื่องเล่นต่างๆนะครับครบหมด แล้วก็นี่ รีโมทนะครับสำหรับควบคุมวิทยุนะครับแล้วก็จอนะจอเพดานอยู่ครบนะครับ เบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหน้านะครับนะคันนี้ก็จะมีที่รองน่องให้ด้วยนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหน้านะครับแต่คนขับไม่มีนะครับปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแผงประตูนะครับอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์ดีนะครับคอนโซลหน้านะครับไม่มีริ้วรอยอะไรเลยใหม่มากๆนะครับนะ เดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ นะครับมาคันนี้นะครับให้ดูนะครับนี่ เรือนไมล์นะครับ ใช้ไปแล้วนะครับ 114,247 กิโลเมตรนะครับนี่ฟอนต์นะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นวิทยุเดิมจาก Toyota นะครับแอร์นะครับเป็นนาโนนะครับแล้วก็แยกอิสระซ้ายขวานะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับ มีโหมด Eco นะครับ Traction Control นะครับแล้วก็พวก Auto Stop นะครับก็มีหมดนะครับแต่อันนี้เนี่ย บอกไว้อย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นรถที่นำเข้าโดย Toyota Thailand นะครับนะ วิทยุนะครับออปชันบางอย่างนะครับจะไม่เหมือนรถเกรนะครับถ้ารถเกรก็อาจจะมี ออปชันที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับนะเพราะว่าถ้าเป็นรถเกรเนี่ยคือมันสามารถเลือกออปชันได้เลือกอะไรได้นะครับแต่ถ้าเป็นรถที่นำเข้าโดย Toyota Thailand นะครับก็ตามสเปคเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะอ่ะฝาประตูด้านข้างนะครับนี่ของ คนขับนะครับสามารถ memory ได้นะครับนะ3 memory นะครับประตูนะครับ กระจกนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับนะพวงมาลัยเป็น multifunction นี่หนังหนึ่งให้ดู นะครับน้ำหนังนี่ไม่มีริ้วรอยเลยนะ นี่นะครับน้ำใหม่ๆเลยนะครับนะแล้วก็มี อะไรวะเนี่ย cruise control นะครับ อ่ะ นี่ให้ดู นะครับเบาะแถวหลังนะครับเบาะแถว3หนังนี่ใหม่ๆเลยนะครับนะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับไม่ค่อยมีคนนั่งเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเอากล้องให้ดูใกล้ๆนะนี่นะครับนะเบาะแถวหลังนี่ใหม่มากนะครับนะไม่แทบไม่มีริ้วรอยเลย นะครับนะเบาะแถวหลังนะแถว3นะนะครับอันนี้นะครับแล้วก็มีอะไรวะซันรูฟนะครับนะพร้อมด้วยนี่เลยไฟ ambient light นะครับนะโหหรูหราหมาเห่ามากนะครับแล้วก็นี่จอกดไงวะ นี่นะครับนี่อันนี้ก็เป็นจอ นะครับเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับนะ นี่แล้วก็มีไฟส่องหนังสือเรียบร้อยนะครับแอร์ นะครับใหม่มากๆนะครับนะคันนี้ เนี่ย ผมอยากเป็นเขาเรียกอะไรเป็นผู้โดยสารนะไม่อยากเป็นคนขับนะครับรู้สึกว่าแบบนั่งแล้วสบายมากนะครับแต่ว่า ส่วนตัวแล้วหาคนขับรถให้ผมนั่งแล้วยากครับนะผมเป็นคนขับรถแบบขับรถเร็วเนาะก็จะแบบ ใครขับช้าๆก็จะแบบรู้สึกอึดอัดก็จะต้องขับเองนะครับหรือบางทีเราก็รู้สึกว่าบางคนขับแล้วเราไม่มั่นใจไม่ปลอดภัยเราก็จะ ไม่ค่อยได้ให้ใครขับให้นั่งนะครับแต่คันนี้บอกเลยว่า ลูกเมียชอบมากนะครับเวลาไปไหนมาไหนนี่เขาแย่งกันนั่งข้างหลังนะฮะจะไม่มีใครมานั่งข้างหน้าแล้วนะครับนะก็ ฝากไว้นะครับนะใครที่กำลังมองหานะครับรถตู้อเนกประสงค์นะครับรถครอบครัวนะครับฝาก Vellfire นะครับ 2.5ZG นะครับคันนี้นะปี 17.18 นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันนะครับ คันนี้นะครับ ผมตั้งราคาขายอยู่ที่ 1,959,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับมีโปรโมชั่นให้นะครับมีส่วนลดให้นะครับ 60,000 บาทเหลือ 1,899,000 บาทนะครับออกรถ0 บาทนะครับนะไม่ต้องดาวเลยนะออกรถ0 บาทนะครับแถมประกันชั้น1ให้ด้วยนะครับค่างวดอยู่ประมาณ 34,000 กว่าบาทนะครับนะสำหรับเวลไฟร์คันนี้นะ ใครสนใจก็ ลองเข้ามาดูก่อนนะครับนะ แล้วค่อยตัดสินใจนะครับว่ารถสวยจริงไหมอะไรจริงไหมนะครับแล้วก็คันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับเรามีตรวจสภาพโดย GOO Inspection ให้นะครับเรามีใบ cer ให้เรียบร้อยนะครับใครอยากดูใบ cer ก่อนก็ได้นะครับก่อนมาดูรถจริงเรามีใบ cer ให้ดูนะครับนะ5ดาวนะครับสำหรับคันนี้นะครับตามมาตรฐาน GOO Inspection นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Vellfire นะครับ 2.5ZG ปี 2017.18 ขอบคุณครับ